โอเคครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปของผมนะครับ ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะ มันเป็นช่องเอ่อสำรองของผมนะครับ ซึ่งจะทำคลิปเกี่ยวกับการแจกปลั๊กอิน Minecraft ต่างๆนะครับ ทุกคนกดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวทำคลิปแจกนะครับ ไอ พี เฮ้ยไม่ใช่ ไอ พี ดิ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคอมเมนต์นี้เลย ไปดูด้วย ช่องผมและตัว ไอ ด้วยนะครับ โอเคไปครับ อืม ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ทำไมเป็นห้องสี่เหลี่ยมอย่างนี้วะ ตรงนี้คืออะไรอะโปรโมชั่นอะไรเนี่ย เฮ้ย แล้วแถบ status อะไรนั่น Rust Survival เหรอ นี่มันอะไรเนี่ย เราไปดูกันดีกว่านะ ตรงนี้คืออะไรอะ มันคือทับซีแล้วตามด้วยครับของเหรอ ปล่อยมาแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้ผมมีผงกำมะถันแล้วก็เหล็กกล้าเต็มไปหมด อืม ไปไปเลยละกันลุยเลยครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และในวันนี้ผมมาอยู่ในเซิร์ฟรัสเดอร์ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ ขุดดิ สงสัยจะเป็นถนนนะ ทำไมไม่สร้างถนนมาฮะอ่ะชึบ เรียบร้อย อันมันไม่สร้างถนนละครับ ผมต้องขุดเองนะครับ อืม ขุดไม้ได้ไม้มาสามตอน อะไรครับเนี่ยชึบใครที่มองหาแนวรัดนะครับ ผมว่ามันก็ระบบคล้ายๆกันแหละทุกเซิร์ฟนะ ช่วงนี้แนวรัดกำลังมาแรงครับผม <laughs> สำหรับคนที่ไม่รู้จักเกมรัดนะ ไปพิมพ์ได้นะครับ พิมพ์ว่ารัดเฉยๆก็ได้นะครับใน YouTube เด้อชึบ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 นี่ขุดเข้าไปครับ ประมาณนี้แล้วกัน เราจะไปหาพื้นที่สร้างบ้านเหมาะๆเหม็งๆกันดีกว่านะครับชึบชึบปุ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย อ๋อ ตรงนี้สงสัยจะเป็นสุดของแมปอัพเปล่าวะโอเค เราต้องวิ่งไปทางเงินนะ ซึ่งตอนนี้ผมมีของโคตรเยอะ เดี๋ยวผมจะลองครับของให้ทุกคนดูนะ แล้วก็สอนวิธีการระเบิดบ้านนะครับ ผมจะจำลองว่าผมจะระเบิดบ้านตัวเองนั่นแหละ <laughs> ชึบอ่าอยู่ไหนครับ เดี๋ยวก็ <laughs> เขาไม่ ที พี มาเลยวะทุกคน ที พี มา โอเค อ่า ผมยังหาทำเลไม่ได้เลยครับ ที่จริงเดินตามถนนมันจะมีแก๊สอยู่นะ แต่ตอนนี้มันไม่มี มันมี มันเป็นแต่หญ้าอย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่าราบๆเลยอะ เออ หรือว่าแมปอย่างราบ <laughs> ก็คือมันไม่มีหาเหวอะไรเลย ที่จะบ่งชี้ว่ามันเป็นถนน ทำไมผู้สร้างไม่ลงทุนแบบสร้างแมปอะไรสักหน่อยเนาะ จะสวยกว่านี้เยอะนะครับ ลงทุนสักหน่อย เข้าใจปะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราขุดกันก่อนเลย เราต้องการไม้เยอะๆนะครับ ขุดชึบ สวัสดี เฮ้ย ทำไมเขามี skin เหรอ เป็น skin อันนี้วัวเหรอ เอ่อ ผมไปแล้วฝนตก โอเค เดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านกันนะครับ อ่า ผมจะ ตึ๊บ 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 ปึ๊บ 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 อ่า สมมติผมจะสร้างบ้าน แล้วก็ลองคราฟของดู ว่ามันจะระเบิดบ้านยังไงนะครับ โอเค ทำเป็นสี่คูณสี่เนาะ ชึบชึบ เอา มันลำบากตรงนี้ครับ ตรงระบบไอ้อันนี้นะ อ่ะชึบ ขวานหิน เอา หวานเจี๊ยบดีเงี้ย ชึบ ชึบ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่า แล้วเราก็เดินลงมาใช่ป่ะ แล้วตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองครับของดู ทับสี่เนาะ ทับสี่ เป็นวักครับของ เอ้า อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะ ทับสี่ เฮ้ย งง แล้วมันใช้คราฟของยังไงเนี่ย เออ มีครับ มีสูตร ดูสูตรต่างๆ อ๋อ เดี๋ยวเราจะทับตามเข้าไปนะครับ C R A F T หนึ่ง สูตรที่หนึ่งก่อน เออ มีเตาหลอม รองเท้า ของเก็บของ เออ ทับ C C เลยวะ อ๋อ C R A F T สูตรที่สองครับผม นี่ขุดเหล็ก ดินเปลน ผมต้องการ เราต้องการสูตรระเบิด เออ นี่ไงกับระเบิด โอ้ มีแต่กับระเบิดว่ะทุกคน ลองสูตรที่สี่ดิ R A F T สูตรที่สี่ สูตรที่สี่มีประตู อืม มาได้หินบล็อกเครื่อง เครื่องไม้ ดับเพลิง บันไดลิง ยังไงวะ มันคราฟยังไงอะ กับระเบิดนะครับ กับระเบิดใช้ดินปืนกับเหล็กกล้าใช่ปะผมว่ามันน่าจะทำอย่างนี้แหละ ทำงี้เหรอ หรือว่าไม่ไม่ต้อง โอเค ผมลองดิ กับระเบิดมันอันไหนดี กับระเบิดเลขที่ยี่สิบสี่นะ ยี่สิบสี่ จัดมาเลยครับคราฟของเรียบร้อย เอ้ย ไม่เห็นได้อะไรเลย เหล็กกล้าเหรอ นี่เหรอ ครับ สี่ ยี่สิบสี่ อะไรเนี่ยทำไมครับไม่ได้อ่ะ เป็นไปไม่ได้ครับผม ยี่สิบสี่มันก็ไปกัดระเบิดดิ เฮ้ยครับของไงวะ ผมเริ่มงงแล้วนะ โอเคเรามานี่สี่ ยี่สิบสี่เอาเป็น เฮ้ยครับของแล้วอะไรอ่ะ อ๋อ ไปเสพกรุณา กรุณา ต้องมีสิ่งที่กำหนดเหรอ ผมก็มีแล้วนะเว้ย ยี่สิบสี่ เอาอะไรเนี่ยงงวะ ครับของไงวะเดี๋ยวนะ สี่ยี่สิบสี่โอ้ช่างแม่งแล้วกันไม่ครับละ เฮ้ยมีคนมาบื้มบ้านผมแตกไปดิ ดูดิเห็นไหมมีคนมาบื้มบ้านผม นี่ครับแต่ผมได้ระเบิดละ นี่โดนบึ้มแน่ครับไอคนนี้โดนบึ้มแน่ ขอโทษด้วยนะเอาเฮ้ยแอดมินนี่ว่า เดี๋ยวลองมาบึ้มบ้านแอดมินดูครับ โอเคเรามาลองบึ้มบ้านกันนะครับ ก็คือเขามีของอย่างนี้ใช่ปะ มันน่าจะมีการล็อกล็อกไอ้ล็อกกล่องนะครับ โอเคเราจะมาลองบึ้มบ้านแอดมินกัน ไปแล้วจ้า <laughs> บึ้มบ้าน <laughs> เฮ้ยไม่แตกว่ะ เฮ้ย ชึบโอเคจุดไฟเลย จุดไปเลยครับ ตึม รีระเบิดเปล่า ไม่ระเบิดอ่ะ ไม่ระเบิดอ่ะ เอาก็ขุดก็ได้นี่อะไรของเขาเนี่ย อะไรเนี่ย ขุดก็ได้นี่หืม เอาเป็นว่าโดของแม่งเลยแล้วกันครับ อืมโดแม่งเลยไปแล้วจ้า นี่ครับอาศัยโดเลยครับขุดขุดก็ได้ไม่ต้องไปบึ้มหรอกเสียของ ชึบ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  ชึบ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  อย่างงนะครับผมทำได้ไงผมเล่นสองนิ้วไง เอออีกนิ้วนึงก็โดดอีกนิ้วนึงวางโอเคครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะ เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวรัดเด้อนี่ครับผม โอเคครับไปเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า จบจบกดไลค์กดแชร์ด้วยเข้าใจปะ